สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เรามาดูซิว่า เห็ดปวกแดงจะออกไหม นี่เขาจะอยู่บนเขาจะอยู่ตรงต้นนี้ อุ้ยเดินดีๆเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเหยียบ เออเขาจะหลบเขาจะหลบนะ เออส่วนมากเห็ดเขาจะหลบอยู่ เดี๋ยวเราไปดูซิ เดี๋ยวเราต้องเอาเอาเอานั้นเขี่ยเขี่ยก่อน เอานั้นเขี่ยเขี่ยเอาอะไรคะเอาใบไม้เอาเอาไม้เขี่ยเขี่ยก่อน โอ้ยังยังยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นนะคะ อืม ยังไม่ขึ้น เพราะว่ารอให้แดดมันขึ้นก่อน รอให้มีแดดอบอบอ้าวๆก่อนเดี๋ยวเห็ดเขาจะขึ้นเอง ไม่มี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 วี่แววว่าจะมีเห็ดเลย ไม่มีเห็ดเลยนะจ๊ะนึกว่าจะมีเห็ด สวยมากเลย รุ้งสวยมาก โอ้โหดูดูรุ้งสวยจริงๆเลยนะดู นี่นะคะสายรุ้งนะคะ รุ้งตอนเช้า อุ้ย อุ้ยรูปสวยมากเลยเป็นโค้งสวยจริงๆเลย เอฟ ซี ดู ดูสายรุ้งนะดูทุกคน ว้าว สวยงามมาก สวยงามมากเลยสายรุ้งนะ โอ้ นี่ค่ะรุ้ง เหมือนวงกลมเลย โอ้ เหมือนวงกลมเลยทุกคน โอ้โหสวยมากเลย อุ้ยสายรุ้งสอง เอฟ ซี สายรุ้งมันสอนกันสอง สายรุ้งสอนกันสองดูสายรุ้งสอนกันสองเกิดมายังไม่เคยเห็นเลย ดูทุกคน ป๊าดสาธุสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ สาธุสาธุสายรุ้งสอนกันสองเกิดมาในชีวิตนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเลยนี่อุ้ยย่าเจ๊ เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยเห็นเลยนี่ ป้าดา ป้าดากลับมายัง ป้าดา กลับมาแล้วใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหมเวียนหัวอะไรเวียนก้าวอะไรไหมนอนพักก่อนเด้อ เออเอากุญแจมา เดี๋ยวจะไปเปิดประตู เออเออเนี่ยจะไปเดี๋ยวเอารถไฟฟ้าไปเปิดเลย เออเดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน ไม่ไม่ต้องทำอะไรเราเนี่ยพักผ่อนเด้อ โอ้ยสายรุ้งทำไมสอนกันสองแบบนี้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่พี่น้อง โอ้สวยมากเลยสาธุสาธุสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเออพักผ่อนพักผ่อน <laughs>
ได้ก็ไม่มีแล้วเนาะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันไปตั้งแต่ตีสองบอก
เออตีสอง
ไปหาหมอตีสอง
ตีสองตีสองยังไม่ได้นอน
เออขึ้นไลฟ์เห็น เห็นเห็นทะเลแห่งความเมตตาบอกว่า ป้าดาไปหาหมอกับพี่ยูโรตีสอง เป็นยังไงบ้างกลับมาหรือยังเออก็เลยเอ้าเหรอดิฉันตกข่าวเลยเนี่ย ดิฉันตกข่าวเลยดูดิ โอ้ยดูนี่ ยังตะลึงสายรุ้งอยู่เลยเนี่ย
นี่แหละเออ
อุ้ยทำไมมันงามแท้สอนกันสองเลยชัดเลยนะเสียอาชีนี่
เป็นวงกลมตึ้งเลย
เนี่ย เนี่ยข้างบนอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้อุ้ยขนลุก
สวยตา
โอ้โหมันไม่เคยเป็นนะ อุ้ยขนลุกเลยทุกคนขนลุกจริงๆนะเนี่ย
เคย มาอยู่จำปาดงเพิ่งเห็น
โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย เออ
ยิ่งสียิ่งสวย
โอ้โหดู เนี่ย ทุกคน
เป็นวงกลมเลย
โอ้โหสวยงามมากโอ้ยวันนี้ใครได้เห็นถือว่าเป็นบุญตามากๆเลยวันเนี้ย
ขอ
อือหือดู นู่น เปิดประตูมาโอ้ แอนเอาอาหารให้จำปาด้วยเด้อจ้าเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวไปเปิดเอาอาหารอยู่เห็นอยู่อาหารอยู่ตรงนั้น
อืม
อืมเนี่ยจะเอาเดี๋ยวจะถอยรถไฟฟ้าไปแล้ว
อะไรนะกระดาษก็พอ
ไป
มินน้อยยังไม่ตื่นหรอ
อืมยังเลย วันนี้วันอาทิตย์ตื่นสายได้ อ่ะเดี๋ยวเราถอยรถไฟฟ้าก่อน
ไปขึ้นไปทำข้าวก่อน
ย่าจะทำกับข้าวบอก
จ้า ทำกับข้าว
ไปทุกคนไปเปิดประตูกัน ไปไปเปิดประตูกันไปเปิดประตูกัน นี่ทุกคนดูบนท้องฟ้านะไม่สวยได้ยังไงอ่ะเห็นไหมนี่ เนี่ยรุ้งรุ้งรุ้ง นะมันซ้อนกันสองเลยคุณยายตันยงสวัสดีจ้าคุณยาย เนี่ยซ้อนกันสองเลยไม่สวยได้ยังไงคะ ใช่ไหม โอ้เหมือนเราขี่มาใกล้ๆเขาเลยแล้วเนี่ย ขี่มาใกล้ๆเลยแล้วเนี่ยดู งาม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  นะ นี่ นี่เห็นไหมเขาค่อยเลือนจางหายไปแล้ว นี่โอ้สวยมากเลยนี่ นี่เหมือนเขาไปจดอยู่ตรงนู้นน่ะเห็นไหม อุ้ยเลือนหายไปแล้วเลือนหายไปแล้วเดี๋ยวค่อยเลือนหายไปแล้วนู่น นู่นค่อยจางหายไปแล้วเนี่ย โอ้โหดูงามงามเลยพี่น้อง นู่นเห็นไหมนะเลือนเลือนเลือนละเลือนหายไปแล้วเหลือตรงนี้นิดนึงเหลือตรงนี้นิดนึงใกล้จะมาแล้วใกล้จะหายแล้ว โอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะคะ อืม นะไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นสายรุ้งเคยเห็นค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นเขาซ้อนนะซ้อนกันสองสองชั้นขึ้นไป อ่าสองชั้นขึ้นไปมีแบบสายรุ้งเป็นรูปวงกลมอย่าลืมไปดูในคลิปนะคะถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่มาไม่ทันเนาะนะท่านใดที่มาไม่ทันก็อย่าลืมไปดูคลิปนะเนี่ยตอนนี้ยังซ้อนสองอยู่เลยเนี่ยเนี่ยยังซ้อนสองอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมข้างบนนั้นหายไปแล้วเนี่ยเนี่ยหายไปแล้วนะค่อยๆจางหายไปแล้วนี่นะค่อยๆจางลดลงลดลงลดลงเงี้ย เนี่ย เอฟ ซี จะเห็นไหมนี่ เนี่ยบนท้องฟ้ามันจะมีซ้อนสองเห็นไหม นี่ซ้อนสองนะคะใช่ครับภาพสวยมากเลยครับ อ่านี่เห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มเลือนหายไปแล้วเริ่มเลือนหายไปแล้ว เอฟ ซี ดูเดี๋ยวเอเดนจะเก็บภาพก่อน นะตอนนี้ก็มาถึงประตูแล้วนะแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูสายรุ้งแป๊บหนึ่งก่อนมันเลือนหายแล้วมันเลือนหายแล้ว นี่นะคะ ดูด้านบนนะดูด้านบนมีซ้อนสองอยู่ โอ้สาธุสาธุสาธุขอให้ลูกเอ่อได้มีเงินสร้างบ้านด้วยเถิดสาธุส สายรุ้งเอ้ยนะคะสายรุ้งสายรุ้งอืมนะคะ เนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหมกำลังเลือนหายแล้วเนี่ย กำลังเลือนหายแล้ว เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย นะคะโหสวยจริงๆเลยนะเอ็นเอ็นยังขนลุกเลยนะเนี่ย เออ อืมที่เออเราลองสังเกตดีๆนะเห็นไหมแล้วเริ่มเริ่มเลือนเริ่มเลือนจางหายแล้วเนี่ย เริ่มเลือนจางหายแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้โหถ้ามาช้านี่อดเลยนะ ถ้ามาช้านี่อดเลยนะคะ ปาด เราจะดูรับขอบขอบเราจะดูรับครับรับเลยเนาะ นะเพราะตอนนี้กำลังลดลงลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยค่อยๆหายนี่ค่อยๆหายแล้ว เพราะว่าทางนู้นหายหมดแล้วไง ทางนู้นหายหมดแล้วตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสแล้วเนี่ยจะเหลือมุมนี้แหละ นะคะ โอ้โหเหมือนเหมือนเขาอยู่ด้านหลังบ้านหลังนี้เลยเนาะ เออ นี่นะคะ โอ้ยงามงาม เอฟ ซี งามขนาดอีหลีเด้อ อืมเนี่ย เหมือนเขาอยู่บนหลังคาบ้านหลังนี้เลยนะทุกคน โอ้สวยสวยสวย สวยงามโอ้ใกล้จะรับแล้วใกล้จะรับแล้วป่ะเดี๋ยวเราเปิดประตูกันดีกว่า ประตูแทนป้าดานะคะคู่หูเรา คู่หูเราไม่สบายนะคะเมื่อคืน นะไปหาหมอนะคะปวดหัวใจ นะปวดหัวใจนะ ก็พาพี่ยูโรไปหาหมอตั้งแต่ตีสองนะคะเมื่อคืน เนาะอืมตีสองนะคะเดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนนะคะ อ่าเราต้องถอยกล้องออกแล้วนะคะ เพราะว่าประตูมันจะเปิดมาทางด้านนี้ ถอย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 นะจ๊ะ เราถอยไกลเลยนะทุกคน <laughs> เราถอยไกลเลยนะเนี่ย อ้าวน้องส้มออกด้วยน้องส้ม เราไปจุด ที่สามและที่สี่ นี่จุดแรกนะคะเรียบร้อย ไป จุดที่สาม ไอรุ้งสวยมากสวยจริงๆนะคะสวยมากๆอันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามที่เราเปิดประตูนะคะ นะวันนี้เปิดประตูแทนดาด้านะคะเพราะว่าดาด้า ไม่สบายนะคะ ดาด้าไม่สบาย โอ้ คูณงามงามครับพี่น้องไปชมดอกคูณก่อนเนาะ สวยงามมากเลยนะแสงสะท้อนมานี่สวยๆนะคะ อืมดูนะคะทุกคน งามบีลีเลย วันนี้เราใส่เสื้อสีแดงนะเราก็จะไปถ่ายคู่กับดอกคูณ นี่นะคะหนึ่งสองสาม แชะ หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสาม แชะ <laughs> หนึ่งสองสามแชะ แชะ <laughs> เป็นไงคะ สวยไหม อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ